สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆนะคะ นั่นก็คือทาโก้มันฝรั่งค่ะ เป็น อาหารแนวเม็กซิกันเนาะ ทาโก้เม็กซิกันนะคะ ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะใช้เป็น หลักๆเนาะ ก็จะเป็นแป้งตอร์ติญ่านะคะ แล้วก็มันฝรั่ง อันนี้เมย์จะใส่ข้าวโพด ข้าวโพดลงไปด้วยนะ ต้มมันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะใส่หอมใหญ่แครอทแล้วก็แฮมด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยเราจะหั่นให้เป็นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ก็สำหรับสูตรนะ เดี๋ยวเมย์จะแปะไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปเลยค่ะ เมื่อเราหั่นทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะเอาไป ผัดกันนะ เมื่อเราหั่นผักหั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปผัดกันค่ะ ไม่ใช้เนยสดนะคะ ก็ตัดมาก้อนเล็กๆกะๆเอาเนาะ ให้เนยอ่ะเขาละลายจนกลายเป็นน้ำมันเนยก่อน แล้วเราจะถึงทำการผัดนะคะ ก็ผัดหอมใหญ่แครอทแล้วก็แฮม จริงๆแล้วอ่ะถ้าเพื่อนๆแบบจะใช้เป็นไส้กรอกหรือจะเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นอย่างไก่ เนื้อไก่ เนื้อกุ้ง เนื้อปลาอะไรเงี้ย เป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นได้นะคะ ตามเราชอบเลยทุกอย่างนะคะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆชิ้นเล็กๆทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างจนสุกดีนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้หอมแล้วก็สุกดีเลยค่ะ ในส่วนของข้าวโพดเนี่ย มันสุกอยู่แล้วเนาะ เราก็แค่นำไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้นะคะ ไปผสมกับมัน อ่า มันฝรั่งที่เราต้มไว้ตอนแรกเลยนะคะ เอ่อ ในส่วนของมันฝรั่งนะคะ ที่เราต้มเอาไว้จนสุกแล้วเนาะ เราก็จะทำการปอกเปลือกออกเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบดเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้มันเป็นมันบดอะจ้ะ เมื่อเราบดมันฝรั่งจนพอใจแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะนำ ผักที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนำมาผสมรวมกันกับมันฝรั่งนะคะ ให้เข้ากันนะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ ใส่ออริกาโนพาสเล่ลงไปด้วยนะคะ ในส่วนนี้ แต่ถ้าไม่มีออริกาโนพาสเล่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยก็พอค่ะ แล้วก็ลองชิมรสดูนะคะ ก็จะออกรสชาติ เค็มๆมันๆประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะเราจะนำแผ่นแป้งตอร์ติญ่านะคะ ซึ่งก็คือแผ่นแป้งที่เอาไว้ใช้ทำเคบับนั่นแหละค่ะนำมาทาด้วยซอสมะเขือเทศ ให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ เมื่อเราทาซอสมะเขือเทศจนทั่วแผ่นแล้วเนาะเราก็จะนำ ตัวของมันฝรั่งบดนะคะ ที่เราทำการ คลุกเคล้า ใส่เครื่องปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะนำมาวางเลยค่ะ วางครึ่งแผ่นนะคะ เพื่อที่มันจะได้ปิดได้นะ ก็พอหลังจากวางเสร็จสรรพเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำชีสนะคะ ในส่วนของชีสเนี่ยเมย์ใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เป็นชีสแบบยืดได้เนาะที่ชีสใส่พิซซ่านะคะ นำมาโรยตามชอบของเราเลยค่ะ แล้วเราก็พับแผ่นแป้งอีกครึ่งหนึ่งเข้ามานะคะ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบครึ่งวงกลมเนาะ ประมาณนี้เลยจ้า ต่อไปเราก็จะนำน้ำมันนะคะ ไปใส่กระทะ กระทะใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเจ้าทาโก้ของเรามาทอด บนน้ำมันนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยไส้ข้างในเนี่ยมันสุกอยู่แล้วนะคะ แค่ทอดให้ข้างนอกอ่ะกรอบนะ แล้วก็ให้ชีสของเราอ่ะละลาย ทอดจนแป้งของเรานะคะ มีความกรอบแล้วก็เปลี่ยนสี นะคะ ให้มันมีความแบบว่าเออเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วสามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะ เป็นอาหารเช้าเมนูแบบชิลๆง่ายๆนะคะ ไปลองทำดูเนาะ
อืม ร้อนจัง
อือฮึ
อืม อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืม อืม
อื
อืม
ม
แต่อันนี้หนูคือ หนูคือกัดชีสนะอืม
อีกทีหนึ่ง อืม
อืม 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 หัก อืม